ทุกคน ตอนนี้ ย้อมสีจริงเรียบร้อยแล้วนะคะ
มันเคยอยู่ผมโมโห
เปิดเผยได้หรือยัง
ยังไม่แห้ง
ยังไม่แห้งนะทุกคนนะตอนนี้
ไม่นะแก
ย้อมสีผม เรียบร้อยทั้ง3คนแล้ว เฮ้ยเจ้าคือมอมแมมแท้
ตัวดำ
ตอนนี้พี่ออนกำลังหมักไว้อยู่นะเพราะว่า ยังกำลังย้อมอยู่ กำลังย้อมอยู่เนาะ ตอนนี้หมักไว้อยู่เดี๋ยวไปล้างมาแล้วค่อยมาลุ้นกันว่าพี่ออนสีอะไร อันนี้ เห็นบอก มันอยู่ข้างในมันมืดๆว่ะน้อง
ต้องออกแจ้ง
ไหนต้องดูไงแก สีเขียว
มันยังไม่แห้ง
มันยังไม่แห้งดีนะทุกคนจริงๆนะย้อมเป็นสีเขียวเนาะแต่ว่ายังไม่แห้งดี
มีข้าวโพดต้มแล้วก็
พูดแถวหนึ่งมีกี่เม็ดคุณนอน
เอาแล้ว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 
นับด้วยหยุดโคกกำลังใจ บอกเขาด้วย
รอลุ้นนะถ้ามันถึกอันถึกแดดเนาะ
มีกี่แถว
ถึกแดดมันจะออกสีแห้งอันนี้แนมเบิ่งมันอยู่ใน
วัด
ไม่รู้
กล่องมันบ่ค่อยหูปานใด
นับดูสิ
แต่ว่าอยู่ข้างนอก
นับดูก็ไม่รู้
มันออกสีเลยนะ แต่ในกล่องคือบ่อยากค่อยเห็นเนาะน้องเนาะ
นับดูแล้วบอกเขา 12ป่ะ
เป็นสีเขียวนะทุกคน
เขียว
12ใช่ป่ะ
เขียวประกายอย่าง
เขียวประกายทอง
เขียวประกายทอง
17
12นะดูใหม่
ออกมาเป็นยังไง 17
ให้
เขียวประกายทองมาแสนได้
ว่า
เราดูนะทุกคนว่า
7 ก็คู่
มันจะ ออกกว่านี้บ่เนาะแต่ว่าสะไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ออกสีไปเรื่อยๆ อันนี้มันก็คือมันมืดนี่แหละมันแนมบ่เห็นสีมันไหนนะ
ฝนตกไม่ได้มือ
ฝนตกข้างนอกนะตอนนี้เฮากำลังแบบฮุบกันเข้ามาใน เลย ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านคุณบังออนนะคะทุกคน <laughs> มาอยู่บ้านคุณบังออนนะคะตอนนี้คุณบังออนกำลัง
เพิ่มพลัง
<laughs> หมักผมอยู่ตอนนี้นะ
พลังเพิ่ม
กำลังเพิ่มพลังอยู่นะทุกคนมอมแมมมากเลยพี่ออน <laughs> กำลังแบบ หมักสีผมอยู่ตอนนี้นะทุกคนกำลังหมักสีผมอยู่ คนเสบียงของเรานะ เพิ่มพลังอยู่ตอนนี้นะกำลังเพิ่มพลังอยู่ หม้อขนมจีนหม้อใหญ่ยกเข้ามาได้แล้วพี่น้องเอ้ยข้างนอกเดี๋ยวว่า ฝนตกไหลระเบียงข้างนอกฝนตกค่ำนะ ไหนน้อง นี่ มันจะออกไป ข้างหลังเนี่ยมันคือบ่ค่อยออกปานใด
ก็
ก็เป็นจังได
มันติดแต่ข้างหน้าเตี้ย
ข้างหน้ามันจะเห็นเป็นสีเขียวนะหน่อยๆ รอดูนะทุกคนรอดูตอนมันแห้งก่อนเนาะ แต่มันอยู่ข้างในแล้วมันก็เห็นเป็นสีมัน รอลุ้นรอลุ้น เขียวทั้งสามคนเหรอพี่ออน ลุ้นของพี่ออนต่อนะเขียวเขียวอยู่บ่หรือสียังเนี่ย
เขียว
จะรอดูนะทุกคน
เขียวแล้วก็
ควรเสบียงเสบียง เป็นกลมๆแบบนี้
ไม่รู้
เด้อเขาเอิญมะม่วงอย่าง
ม่ง
เหมือนแอปเปิ้ล
ถ่ายเหมือนเข้าไปก่อนเดี๋ยว
มะม่วงแอปเปิ้ลบ่ <laughs> มะม่วงอีหยังเนี้ยคือเป็นตาหักตะมูตะมิแท้
เขาให้มา เขาให้มากวันเสาร์
อ้าวเดินค่ะโอ้ยระวังลงขนมจีนเด้อโอ้พี่ออน
แม่มา ตำส้มตำ
เสบียงอาหาร นี่ช่างทำผมของเรานะคะประจบ <laughs> สั่งทำผมสั่งทำผมของเราเนาะ สั่งทำผมสั่งเสริมสวย สั่งย้อมสีผม นี่รอก่อนรอก่อนพี่ออนนะกำลัง หมักผมอยู่ตอนนี้ ตอนนี้หมักผมอยู่นะพี่ออนหมักผมอยู่นะคะทุกคนสร้างอุ้ยสร้างที่ดังไกลที่ดังลูกขัน
สร้างเมื่อยหลาย
สร้างทำผม ถวายบังคมมันด้วย สั่งทำผมนั่งอยู่ข้างล่าง เขานั่งอยู่ข้างบน ตามสบายนะ
ไหน
มาสิเติมพลังเติมพลังอยู่ เติมพลังกันนะ สร้างกันเบิดพลังนะพี่น้องเพราะว่าไปผ่านไปสามหัวเนาะ แล้วมีพี่บังออน มีนก มีธงนะทำผมวันนี้นะ สวยๆกันทุกคนเลย นี่ของนกทำเสร็จก่อนเพื่อน แต่ว่า มันอยู่ข้างในมันสีในกล่องมันบ่ค่อยหันแนมไปมันก็เป็นประกายเป็นสีเขียวนะ
เออ
เริ่มสวยแล้วนะ เริ่มผมกำลังจะแห้งเนาะผมยังไม่แห้งดี
มันสี่แม่ก็วัยรุ่นเนี่ย
นี่ เออวัยรุ่นนี่น่ะ
วัยรุ่นคนมากไง
สมควรแล้ว
อยู่ข้างในแต่หนูต้องดู
โอ้ใส่เสื้อก็เท่ด้วยนะวันนี้ใส่เสื้อเท่ด้วย
ข้างนอก
น่ารักไหมทุกคน สางหนังอยู่ข้างล่างสางเติมผม
จ้า
เติมพลังก่อนเนาะเบิดพลังหลายแล้วมือนี้เราอะแต่คือเศร้าแล้วเนาะ
อามจังไดหาโมโหครับยามมายาอีหยัง
รอก่อนพี่ออนนี่รอลุ้นสีผมพี่ออนเนาะ ยังมาทันพ่อสระเนาะตอนนี้ทองกำลังไปสระผมอยู่
เออช็อกโกแลต
<laughs> อะไร
ช็อกโกแลตดำ
ของไผ่
เดี๋ยวจะถามหวยอ่อนไปเอาสีช็อกโกแลต
ผสมเหรอก็จะ ผสมเหรอของพี่ออน
ใส่คนละอย่าง
เนาะ
ใส่สองอัน
อ๋อ แสดงว่าออกมากับสีบ่คือกันดิ เห็นบ่ ดูรอรุ่นทุกคนสีบ่คือกันเนาะเขียวแต่ว่าผสมสีช็อกโกแลตบอก
อืม
นกผสมสีอะไร
ไม่ผสม
ทอง ไม่ได้ผสม
เขียวกับปลายทองอย่างเดียว
อ๋อทองอ่ะ ทองเป็นยังไงบ้าง
ก็บ่กินก็อาย
เอ๊ะเป็นยังไงบ้าง
เว้ยบ่แม่นหรอก
นี่กำลังทองกำลังล้างผมมานะทุกคน
คนลุก ไอ้แย้ม
โอ้ยวันนี้เป็นสาวนะวันนี้ใส่กระโปรง
ไอ้โอ้ยจะรีบพักอีแม่ครับ
น่ารัก ตะมุตะมิเลย
ใส่ไปเป็นจอมอื่น
รอลุ้นรอลุ้นให้ผมแห้งก่อนให้ผมแห้งก่อนไม่สีไม่เหมือนกันเลย
ธรรมดาเล็กน้อย
รอลุ้นนะผมแห้งก่อนนะผมแห้งก่อนตอนนี้ยังไม่แห้งดูไม่ค่อยออกเลย แรงมากเลย ข้างนอกฝนแห้งขนาดเลยทุกคน ตอนนี้ช่างทำผมกำลังหิวกำลังโซ้ยขนมจีนอยู่นะ
โอ้ทองเขียวมากเลย
เออทองดูอย่างนี้มันก็ดูเขียวนะ เออเขียวจริงๆ แต่ว่ามันยังเปียกอยู่ยังเปียกอยู่ ต้องรอให้มันแห้งกว่านี้ก่อนทุกคน ลองดูอย่างนี้ก็รู้เนี่ยเหมือนมันเขียวมาก มันสิไอ้นกสิบเขียวหรอ ฝนตกแห้งขนาดเลยอู้ เติมพลังกันต่อนะคะ ควร สร้างทำผมแต่หิวแห้ง เสียพลังงานไปหลาย <laughs> เนี่ยมึงทานัง <laughs> ทานังกินขนมจีน <laughs> หิวหิวหิว ต่างทำผมเสียพลังหลาย เข้ามากองกันอยู่ข้างในนะตอนนี้ข้างนอกแบบฝนตกโอ้ยนกน่ารักมากเลยอ่ะ เป็น อ้าวไฟดับ โอ้ย พี่อัน กรุงเทพกับไฟดับด้วยบอก คักคักคัก นี่กำลังเริ่มสวยออกสวยออกแล้วเนี่ยผมเริ่มแห้งแล้วเนาะ ทองยังเปียกอยู่นะหัวทองยังเปียกอยู่ จะไปดูสีผมสาวๆกันว่าเป็นยังไง ว้าว นี่สั่งเสริมสวยน้องอมอิม ทองเป็นจังได อุ้ยทองโคตรสวยเลย โอ้ยสีผมโคตรสวยเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักมื้อนี้เป็นสาวแล้วมื้อนี้ ทางนักหันสิตำมาแตงขาดสุด นี่ของนกกำลังเสริมอยู่นะคะทุกคนตอนนี้เนาะ นกกำลังเสริมสวยโดยช่างอุมอิม รอดูเนาะ ทอง ออกมาทองออกมา มาดูสีผมใกล้ๆ อย่าลบเด้อย่องว่างามแล้วลบมาได้นะ นกทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงโอ้ยสวย สวยมากเลย สวยสวยสวย ตอนนี้เนี่ย รีดเรียบร้อย ย้อมเรียบร้อย อันนั้นสร้างโดยอยู่ข้างหลังสร้างทำผมหนังอยู่บนหลัง สวยสวยทุกคนสวยสวยให้กี่คะแนนให้กี่คะแนนเมนมาบอกด้วยนะ
ท่องเหลี่ยมมากๆเลยว่าท่อง
เยี่ยมที่ท้องว่ะ รถมา